สวยจริงๆ เลย สวยมาก สวยมาก
เดือนดังเดือน สวยมากเลย
สวยอ่ะ
มันดีใจ มีความดีใจอ่ะ
ดีใจที่เราจอดนะคะ สวยมาก สวยงามมากเลยค่ะ อยู่ที่จังหวัดนครพนมนะคะ สำหรับพี่น้องอยากมาชมนะคะ เดี๋ยวพาชมนะคะ งามงามค่ะ อยู่จังหวัดนครพนมนะคะ อันนี้อยู่ในโตพระวิหารไหมคะ เนี่ยค่ะ เรามากับลูกค้า VIP ค่ะ ผู้จัดการค่ะ
คอนเฟิร์มค่ะ CF CF
ทีมงานลูกค้าเราค่ะ ลูกค้า VIP
CF CF สวยมาก
สวยมากค่ะ เดี๋ยวจะพาออกไปดูข้างนอกนะคะ วิหารข้างนอกแบบสวยมาก
มา มา
มาค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้บรรยากาศข้างนอกเลยค่ะ สวยมากค่ะ บรรยากาศข้างนอกสวยมาก เป็นพญานาคห้าเศียรค่ะ ทั้งหมดเป็นสีมีอยู่สี่มุมเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสีเขียวค่ะ สีเขียวนะคะ เนี่ยค่ะ เบิ้งค่ะ รอบแบบประตูรอบปราสาทนะคะ รอบโบสถ์อะค่ะ ก็สวยค่ะ อันนี้ แต่ประติมากรรมเนี่ยคล้ายๆ เหมือนกันกับพระธาตุพนมเลยค่ะ อันนี้ถ้าจะเป็นสีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน ห้าเศียรคือกันค่ะ อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ เนี่ยค่ะ ประตูจะมีทั้งหมดสี่ด้านนะคะ ประตูมีสี่ด้าน ทุกด้านก็จะเป็นปราสาทแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปสี่ด้านเหมือนกันค่ะ อันนี้ ตนที่ <coughs> สามค่ะ เป็นพญานาคสีทองห้าเศียรค่ะ สีทองห้าเศียร นี่ค่ะ นี่ประตูอีกทิศหนึ่งค่ะ ประตูทิศใต้ ก็ยังเป็นปราสาทเหมือนเดิมค่ะ สวยมาก อันนี้จะเป็นโบสถ์ของเราค่ะ อยู่ติดกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ จะมีพระพุทธรูป แล้วก็ ตนที่สี่ค่ะ เป็นพญานาคสีทอง เอ้ย เป็นสีพญานาคสีแดงค่ะ สวยมาก เกศท่านจะประดับด้วยพลอยสีแดงค่ะ ห้าเศียรค่ะ จั่งใดก็ขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตาม หนูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่ได้พลาดช่องของสาวอ้วนค่ะ สาวอีสาน Channel ค่ะ ช่องอีสาน Channel ค่ะ สวยๆ ค่ะ มื้อนี้สวยๆ ที่นครพนมค่ะ นครพนมค่ะ จังหวัดนครพนมค่ะ มื้อนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ